ส่วนวอลเลย์บอล ไทยแลนด์ลีกครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงครับระหว่างนครราชสีมาครับพบกับ อยุธยา ATCC ครับ เซตแรกครับนครราชสีมานั้นชนะไปแล้วนะครับแล้วก็ในตอนนี้การแข่งขันเซตที่สองกำลังแข่งขันอยู่ครับ
ก็ จากเซตแรกมา ทีมเยือนก็ยังเล่นกันยังไม่ ได้อยู่ในมาตรฐานของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ ขณะที่ทางนครราชสีมานี่ก็แสดงเห็นแล้วว่าเกมรุกมีหลากหลายกว่า
ครับ วันนี้ปิยธิดาละสูงเนินนะครับ เป็นผู้เล่นที่ ทำคะแนนให้กับนครราชสีมาเนี่ยเป็นกอบเป็นกำมาเลยนะครับวันนี้หยอดสวยมากครับ อาศัยอลิสลาแสงจันดานะครับที่ขึ้นไปเคาะเบาๆนะครับแล้วก็บอลนั้นลงตรงผู้เล่น ของทางนครราชสีมานะครับ ขึ้นมารับไม่ทัน ศรีพรสุขเสนครับเสิร์ฟมา บอลแรกครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตีโอ้โหค่อนข้างไกลมากอย่างได้ครับศรีพรต้องฟรีบอล ครับ ยกให้มาสู่แล้วขึ้นมาตีแต่ว่าลูกนี้บิดมากไปหน่อยครับผู้ตัดสินให้เป็นคะแนนของทางนครราชสีมาเพราะว่าเป็นทัชบอลครับ
ลูกนี้ดูตั้งใจนะครับนี่ตี สะบัดมือไปกะให้บอลไปสัมผัสแขนเลยนะครับ
จากพรบรรดาศักดิ์นะครับเสิร์ฟมา เสิร์ฟขึ้นมาตีเลยซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้แล้วตีออกไปเองครับ ใจร้อนครับ ทางอริสรานะครับ
นี่ครับในเซตแรกก็พลาดให้เห็นในหลายๆครั้งกันครับทางอยุธยา กองเชียร์คึกคักครับอย่างนี้ทาง น้องๆจากนครราชสีมา
ดูนะครับ คือพอในตอนนี้ชักจะเละแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่แน่ครับอาจารย์จรัญเนียนเทียนทัพทิมนี่อาจจะต้องเรียกเวลานอกเหมือนกับในเซตแรกครับ
ครับ
จัดพรเสิร์ฟต่อนะครับห้าต่อสอง เซตขึ้นมาหยอดมาอีกครั้งหนึ่งยังรองได้ทันครับบอลมันล้นมาเอาครับเป็นโอกาสของทางอยุธยาทีซีครับขึ้นมาตีลูกนี้ตีบอลโค้งแล้วกลายเป็นดีไปครับ จัดพรครับยืนดูอย่างเดียวเลยไม่ทัน
นี่ครับยัง
ไล่มาครับ
นี่ครับดูอีกครั้งครับ ตีไปตกแผ่นหลังเลยครับเข้าไม่ทันครับต้องให้แต้มหนีไปไกลกว่านี้ครับทางอยุธยา
ครับ เซตขึ้นมาขึ้นมาตีใส่เลยครับโอ้โหแม่ตีแรงมากครับวนิดาโคตรเรือง
ทำได้ดีครับสำหรับนครราชสีมา
รัศมีสุภมูลนะครับ เสิร์ฟอ้าว <laughs> เสิร์ฟเสียไปเองนะครับเสิร์ฟล้นออกข้างไป
เจตนาจะเสิร์ฟไปที่ตำแหน่งหนึ่งเลยครับลูกนี้แต่บอลออกข้างไปเลย
อนงพรพรหมรัตน์ เสิร์ฟมาเอาครับบอลแรก ดีครับแต่ว่าแบบเบาเกินไป ตีครั้งหนึ่งครับติดบล็อก อย่างรองได้ทันครับเซตขึ้นมาหัวเสาหยอดมาลูกนี้อย่างเยี่ยมครับรองทันตีจากถังเลยครับสิริพรสุขเสน ยังไม่ตายครับลูกนี้ตีสวนเข้าไปครั้งหนึ่งโอ้โหไม่ทันครับตีใส่แล้ว อนงพรพรหมรัตน์ครับ
เนี่ย ตรงนี้ก็พุ่งรับเต็มที่เลยครับสำหรับอนงพร ไม่ทันครับ
อนงพรนี่รูปร่างสูงก็จริงครับแต่ว่าช้านะครับ
ครับจะเล่น
action ไม่ค่อยได้
จะเล่นบอลลุกได้ดีกว่าครับ
ครับบอลรับนี่ไม่ได้เลยครับ เสิร์ฟเสียไปเองนะครับนครราชสีมา วนิดาโคตรเรืองนะครับไปทำเสียเองกนิกาทีประโชติครับเสิร์ฟครับ ไล่มาครับเป็นห้าต่อเจ็ดเอาครับยกให้สูงแล้วตีเลยครับแล้วตีตรงนี้ตีพลาดไปเอง ยธิดาระสูงเนินครับพลาดไป เอาครับไล่กันมาครับหกต่อเจ็ดแล้วครับเซตที่สอง
เนี่ยครับต้องพยายามบีบคะแนนให้เป็นจี้มาอย่างนี้ครับถึงจะพอสู้ได้
กนิกาเสิร์ฟมาลูกนี้จากสามเมตรโอ้โหตีแรงมากครับ ส่วนกันกันครับสามเมตรโอ้โห นี่นะครับกนิกานี่รูปร่างไม่สูงนะครับแต่ว่าจังหวะที่เทคตัวขึ้นตีจากหลังมาในเทคสูงมากครับ
โอ้โห ครับก็เป็นกำลังหลักอีกคนนึงครับแล้วก็ต้องเล่นอย่างนี้ครับทำคะแนนมาจนเสมอ ที่เจ็ดต่อเจ็ด
ในตอนนี้บล็อกเบล็อกไม่เอากันแล้วนะครับเปิดหน้าแรกกันเลยครับ
ครับ
เหมือนกับใครดีใครอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห นี่ครับเป็นจังหวะที่ นครราชสีมาขึ้นนำแล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคขั้นที่หนึ่งก็เป็นจังหวะดีของทางอยุธยาเหมือนกันแหละครับที่จะต้อง พักเกมขึ้นมามา ดูมาปรับ เกมการเล่นมาปรับ จังหวะ ของนักตบแต่ละคนนะครับไปดูที่ทางนี้ครับโค้ชจรัญเนียมทับทิม ที่จะต้องกำชับลูกทีมว่า อย่าเร่งเกมให้เกินไปนะครับต้องเล่นกับโคราชดีก็ต้องหาจังหวะในการเล่นคุมเกมดีๆเพราะว่า ต้องเจอการลุกที่หลากหลายของทีมเจ้าถิ่นนะครับ โดยเฉพาะที่มีโค้ชอย่างสุทธิชัยชาญบัญชีนะครับ คนนี้ก็ทำทีมวอลเลย์บอลมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ทำให้จังหวัด นครราชสีมามาต่อเนื่องกันมาเลยครับ
ทีมพวกนี้อาจจะไม่ค่อยได้ ซ้อมร่วมทีมกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล่าสุดจะมีข่าวว่านครราชสีมาเนี่ยไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันนะครับเพราะว่าบางคนก็อยู่กรุงเทพครับยังเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพ
ครับ
ทำให้บางบางต้องแยกซ้อมครับส่วนหนึ่งซ้อมอยู่ที่โคราช
ครับ
อีกส่วนหนึ่งซ้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ครับ
และเพิ่งจะมารวมทีมกันไม่นานนักนะครับตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เอง ตรงนี้บล็อกสวยมากครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ อันนี้ยังช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับศิริพรสุขเสนครับประสบการณ์สูงมากครับ
ผ่านระดับเบอร์กลางปีมาแล้วนะครับสำหรับสิริพรสุขเสน
ไหลหลังมาตรงนี้หยอดมา ล้นครับธนพรสนวนลำตรงนี้ หยอดแล้วก็ล้นออกข้างไป
นี่ครับ แรงมันนิดแต่จุดตรงนั้นก็ว่างพอดีนะครับนี่ถ้าลงก็รับไม่ทันนะแต่ว่าแรงมันนิดครับสิบต่อเจ็ดครับนครราชสีมาหนีไป
อย่างนี้โดนสวนเลยครับ ยังยังช่วยได้นะครับศิริพรสุขเสน ตีใส่มริดาโคตรเรือง ยังไม่ห่างนักนะครับ
ครับ
ยังตามหลังอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าก็ยังตามหลังอยู่เพียงแค่สองคะแนน
ใช่ครับ
โสยาพรมราชเสิร์ฟ เซตมาสวยขึ้นมาตีแต่ว่ายังมีบล็อกอยู่ครับ เซตขึ้นมา สวนเหมือนกันลูกนี้เอาเลยครับคะแนนไม่แน่ครับเก้าต่อสิบแล้วครับ ดูจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
วิศราแสงจันดาขึ้นมาตีสวยมาก
เนี่ยครับต้องพยายามอย่าให้คะแนน เกินกว่านี้มากเกินไปครับเพราะว่าลำบากเหมือนกันครับถ้าจะไล่ทีมอย่างนครราชสีมา
โสยา ลูกนี้ตีมาแต่ว่าโอ้โหมาตีใส่บล็อกนะครับแล้วบอลนั้นล้น จนทำให้ตัวที่ห้อยอยู่หลังสุดเนี่ย ได้แต่มองอย่างเดียวครับ
ครับ
เพราะว่าบอลมันโด่งมากนะครับ โสยาขยับขึ้นไปแล้ว
ได้จังหวะด้วยครับตรงนี้
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ ขึ้นมาตีมือซ้ายอาเวนทัสครับลูกนี้สิริพรสุขเสน
เปลี่ยนย้ายมาตีหลังมือเซตบ้างนะครับสำหรับสิริพรสุขเสนดูอีกครั้งครับ นี่ครับตีซ้ายทำให้เห็นมุมกว้างเลยครับ ขึ้นบล็อกสองก็ฉลับฉีกออกไป เป็นคะแนนที่จี้มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับ
ธนาพรเสิร์ฟครับลูกนี้ ตีเสียหรือเปล่าลูกนี้ จรัสพรบรรดาศักดิ์หัวเราะล่าเลยครับน่าจะตีออกไปเองนะครับ
อ่า
สิบเอ็ด เท่ากันแล้วนะครับรัตนาพรเสิร์ฟต่อ
ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกมอยู่นะครับสำหรับทีมอยุธยา
ทีนี้บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่ายังได้ครับรัตนาพรฟรีบอลไป ลูกนี้ ขึ้นมาตีแต่ว่าบล็อกรออยู่แล้วครับ เซตหัวเสาตีประคองเอาไว้เป็นทัสครับขึ้นนำครั้งแรกเลยนะครับวิทยา ATCC ครับในเซตนี้
เนี่ย ครับนี่ขยับไปนู่นอีกแล้วครับทางสิริพรไปหัวเสาแล้วครับแล้วก็เคาะเบาๆดูอีกครั้งครับ เนี่ยครับรอเลยครับ อืมนี่บล็อกก็ขึ้นเห็นเห็นแล้วครับแต่ ฉลาดครับตรงนี้ตี แต่ว่าเสิร์ฟก็ <laughs> ฉีกออกไปหน่อยครับ ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ครับ สิบสองต่อสิบสองนะครับตอนนี้
อาจารย์จรัญสงสัยต้องต้องไปบอกอนุพรผมไม่ต้องรีบ
ครับ
<laughs> ช้าๆหน่อย ตีพลิกเน็ตนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นโอกาสของนครราชสีมาตีขึ้นมาแต่ว่ายังติดครับยุพาผลิตกลางจากสามเมตรตีใส่เลยครับ หยอดมาตรงนี้ยุพายังรับไว้ได้ครับเซตมาอีกครั้งหนึ่งเข้ามาตีแต่ว่า ไปตรงตัวผู้เล่นของทางนครราชสีมาพอดีสวนกลับมาติดบล็อกครับแต่ว่าล้นออกข้างครับ
น่าขึ้นบล็อกคุมจังหวะได้ดีครับแต่ว่า บอลไปกระดอนออกข้างไปดูอีกครั้งครับเนี่ยครับ เนี่ยบล็อกขึ้นได้แล้ว น่าเสียดายครับนี่อนงพร
รัศมีนะครับ ขึ้นมาบล็อกอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาตีลูกนี้ ยังเหนียวจริงๆครับโอ้โห หยอดข้ามาต้องยกให้สูงครับยุพายุพา โอ้โหอุตส่าห์ under ให้เพื่อนแล้วสวนสวนเลยครับโอ้โหลูกนี้นี่เลยครับคือบุกเพลินๆนะครับ คือบุกจากหลังมาแล้วปรากฏว่าคู่ต่อสู้นั้นเขารับได้แล้วเขาสวนทันทีเลยนะครับ
ครับ แม่แล้วตีบอลจังหวะสองลูกนี้บล็อกลำบากด้วยครับเพราะว่าบางทีหน้าบล็อกไม่ไม่คิดว่าจะทำในจังหวะนี้ ก็เป็นคะแนนของนครราชสีมาไปเป็นสิบสี่ต่อสิบสองครับจาก ลูกนี้โอ้โหสิริพร ตีเข้าในหน้าเลยครับลูกนี้ แล้วก็ลงไปเล่นในแดนหลังนะครับทำคะแนนให้ทีมไล่มาเป็นสิบสามต่อสิบสี่ครับสำหรับอยุธยา
ดูจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับในเซตที่สองครับสิริพรสุขเสน แต่ว่าว่าดูครับวันนี้ เสิร์ฟเสียไปอีก
ไปนิดนึงครับตรงนี้
สิบห้าสิบสาม จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ เสิร์ฟ ยุพารับได้ครับขึ้นมาหลอกแต่ว่าก็แม่บล็อกยังไม่หลงครับตีใส่บล็อกเลยครับ ยัง เก็บโอ้โหดูดิ จะได้ทัชหรือเปล่า ผู้ตัดสินให้เป็น คะแนนของทางนครราชสีมาครับสิบหกสิบสาม
ครับเป็นทัชบอลครับแล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคนะครับ ที่ทีมเจ้าถิ่นนำอยู่สามคะแนนครับสิบหกต่อสิบสาม ก็ถือว่ายังไม่ไกลเกินไปครับสำหรับทีมอยุธยา แล้วก็ถ้าเล่นกันอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะมาลุ้นสู้กันอย่างสนุกกว่านะครับ สำคัญที่ว่าอย่าอย่าพลาดให้ บ่อยนักนะครับ คะแนนในเกมรุก ก็ต้องทำให้ได้นะครับ ขณะที่เป็นฝ่ายรับก็ต้องพยายาม ปิดเกมรุกของคู่ต่อสู้ให้ได้
คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็บ้านใครบ้านมันนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วนี่เล่นกันที่อยุธยาอยุธยาก็ชนะนะครับ
ครับ
เล่นกันที่โคราชโคราชก็ชนะนะครับ ดังนั้นเกมมันสูสีมาก
สองทีมต่างก็มีกำลังใจอย่างเงี้ยครับคึกคัก เล่นที่โคราชก็มี มีกองเชียร์มาเต็มสนามขณะที่ไปที่อยุธยาก็เช่นกันครับมีกองเชียร์ให้กำลังใจ เสียงกองเสียงร้องเพลงอะไรกัน สร้างความคึกคักทุกครั้งนะครับที่เล่นใน สองแห่งนี้
จรัสพรครับเสิร์ฟต่ออ้าวดูนะครับแม่ <laughs> ได้เวลานอกทางเทคนิคนะครับแต่ว่าไปไปมาแล้วเนี่ยกลับมาก็ ไม่เหมือนเดิมครับ
ครับ
โอ้มาเสิร์ฟเสียเอง
แต้มห่างเหลือสองคะแนนนะครับอยุธยาตามอยู่ สิบสี่ สิบหก ครับ
นิสราเสิร์ฟมานะครับบอลแรกโอเคเลยครับขึ้นมาตีตรงนี้แต่ว่ายังมีบล็อกครับของทางอยุธยานั้นบล็อกเอาไปได้ตีครั้งติดบล็อกแล้วโอ้โหนะครับ แล้วบล็อกมาในประจิต อนงพรนะครับ
ตีหนักนะครับนี้บอลแรงกระดอนไปด้านหลังนี่ผู้เล่นนี่เทมาข้างหน้าเกือบหมดครับรับไม่ทันครับ สิบห้าต่อสิบหก ครับอยุธยาจี้มาแล้วครับ
นิสราเสิร์ฟต่อ นะครับเซตขึ้นมาเล่นบอลเร็วเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าโอ้ยังเหนียวมากครับ <laughs> อยุธยาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ใส่เลยครับโอ้โหตีใส่ยุพานะครับ ผู้เล่นตัวรับอิสระไม่ทันครับ
แหมครั้งแรกนี่รับได้ดีก็ดีครั้งครับ อืมแต่ลูกนี้มันหนักจริงครับ บอลมาสูงระดับหน้านี่รับลำบากนิดครับ นำอยู่สองคะแนนครับนครราชสีมา สิบเจ็ด สิบห้า
รัศมีเสิร์ฟมาครับลูกนี้ยุพาต้องยกให้ครับขึ้นมาตีเอาทัส สวนเหมือนกันนะครับโอ้โห เด็ดขาดจริงๆครับต้องต้องชมเลยนะครับว่าลูกเด็ดขาดนี่นครศรีมานั้นมีมากกว่าอยุธยานะครับ
ครับ ก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคนะครับที่ทางเจ้าถิ่น ออกนำนะครับ ยังได้เปรียบครับทีมเจ้าถิ่นนครราชสีมา แต่ทางอยุธยาก็ปรับเกมได้ดีขึ้นนะครับ การเล่นรู้สึกมีความสัมพันธ์กันขึ้นนะครับโดยเฉพาะบอลรับ ครับนี่ก็ช่างภาพสยามกีฬาก็ไปทุกสนามนะครับคุณแม็กนัมนะฮะ สยามกีฬาก็ส่งนักข่าวช่างภาพไปทั้งที่ ที่ยิมที่นครราชสีมาขณะที่อีกสนามหนึ่งที่ ยิมเนเซียมสยามยามาฮ่าจังหวัดสมุทรปราการ ทีมสมุทรปราการพบกับทีมไซโจเดนจินครนนทบุรี ข่าวช่างภาพสยามกีฬาก็ประจำอยู่ที่นั่นครับ
ครับโดยเก็บภาพ ที่สวยนะครับของการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยลีกนะครับทั้งประเภททีมชายทีมหญิงนั้นมาให้ท่านผู้ชมนั้นที่สนใจนะครับสามารถติดตามได้ทางสยามกีฬารายวันนะครับ
ครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะทราบผลการแข่งขันนะครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าสถานการณ์นะครับในเลกแรกครับซึ่งเหลืออีกไม่กี่แมตช์เนี่ยจะปิดแล้วนะครับ
ครับ
จะเป็นยังไงนะครับอนงพรพรหมรัตน์นะครับเสิร์ฟให้อยุธยาโอ้โห วันนี้นี่คะแนนแบบคือ unforced error เนี่ยเยอะมากครับ
ครับ
เสียแบบไม่น่าเสียเยอะมากดูครับเสิร์ฟแล้วเดิน ออกไปทำหน้าเจือนๆ
นะครับ
ต้องอาศัยพวกประสบการณ์สูงนะครับอย่างนี่ครับรัตนพรสนวนลำมาช่วยนะครับ
ก็ประสบการณ์ทีมชาติก็พอสมควรทีเดียวครับ รัตนาพรสนวนลำ
นี่ครับสวนเร็วหยอดมายุพายังรับไว้ได้เซตขึ้นมาสวนเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ตีเบาเกินไปต้องเอาข้ามไปก่อนนะครับรับได้แล้วเซตหัวเสาขึ้นมาตีติดบล็อกครับ ยังเป็นโอกาสของนครราชสีมาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี้ตีไม่เต็มมือครับแต่ว่ากลายเป็นดีไป ปิยธิดาระสูงเนิน
ทำครับ
คะแนนน่าจะเป็นยี่สิบแล้วนะครับยี่สิบต่อสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ขยับขึ้นไป เรื่อยแล้วครับตอนนี้ขึ้นที่ยี่สิบก่อนแล้วครับ
ทยา เสิร์ฟเสียไปเอง โอ้โหอุตส่าห์ตั้งท่าซะดีเลยครับออก action ซะสวยเลยหัตถยา
ครับ
เสิร์ฟเสีย
แบบนี้สำคัญสำหรับอยุธยานะครับถ้าได้มาก็จะ บีบคู่แข่ง
สุริยาเสิร์ฟมาครับ ยกสูงขึ้นมาตีใส่เลยครับแต่ว่ายังรองได้ทัน อ่าครับอ้าวโอ้โหแม่ไม่พร้อมครับวันนี้เลยเสียคะแนนเลยครับ นี่นะครับจากการเล่นผิดพลาดนิดเดียวของตัวเซตนะครับคือโสรยาพรหมล่านะครับตัดสินใจเซตให้เพื่อนแล้วเหมือนกับไม่มาตามนัดนี่ครับตรงนี้เลยต้องฟรีบอลพอฟรีบอลแล้วเนี่ยเขาสวนกลับเร็วทันทีครับ
ครับ ครับแล้วลูก
แล้วเล่นบอลจังหวะสอง
สองนี่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ ทางโค้ชจรัญนี่ต้องเบรกไว้เลยครับต้องขอเวลา นอกก่อนครับ อยู่ที่ช่วงท้ายของเซตที่สามนะครับ
นี่ครับคือปัญหาของทีม อยุธยา เอ ที ซี ซี นะครับ
แต้ม ทุกๆคะแนนตอนนี้สำคัญสำหรับอยุธยาเลยครับอย่างแรกต้องพยายามไล่มาให้ทันก่อนครับ นี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นจังหวะที่จะหลุดไปของทางทีมเยือน นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ทำดีๆให้เห็นนะครับ ยี่สิบต่อสิบเจ็ดครับยี่สิบต่อสิบ ยี่สิบขอโทษยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดแล้วครับ
ครับ ครับต้องพยายามทำคะแนนขยับเข้ามาบ้างนะครับตรงนี้ตีใส่วริดาโคตรเรืองนะครับ ตีไม่ตีไม่เต็มมือเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้ทำให้บอลนั้นลงมานะครับวริดาพยายามจะพุ่งไปรับมันไม่ถึง
ให้มาเหลือสามคะแนนครับ
รัตนาพรเสิร์ฟมา บุกครับนี่ ดูครับ นี่แหละครับคือความเด็ดขาดของโคราชครับ เกาหัวแล้วครับตอนนี้รัตนาพรแก้ยังไงแก้ไม่ได้ครับโอ้
ครับบอลลุกได้ทั้ง หน้าหลังนะครับสำหรับนครราชสีมา
มั่นใจครับตอนนี้เหลืออีกสามคะแนนครับเซตนี้ตีเอาทัช สิริพรสุขเสน ยี่สิบต่อยี่สิบสองนะครับสิริพรลงไปเสิร์ฟ สิริพรเสิร์ฟมาจี้เข้าหาพิยธิดานี่นะครับแต่ว่ายังมีคนอื่นโอ้โห ลูกนี้ตัดสินใจขึ้นไปหยอดครับหยอดไม่เต็มครับรัศมีสุภมูล
พอเห็นหน้าบล็อกขึ้นมาสองเลยเลยขอหยอดดีกว่าแต่ว่าไม่ถึง เป็นคะแนนไล่มา ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสอง นี่ทางโค้ชสุทธิชัยชาญบัญชีของ นครราชสีมาต้อง ขอเวลานอกเลยครับ นี่ครับ ครูแดงจากสุรนารีวิทยา
สอนลูกศิษย์มานี่ตอนนี้ติดทีมชาติกันไปหลายรุ่นแล้วนะครับครูแดง
ครับ โค้ชจรัญก็ยังมีความหวังอยู่ครับตอนนี้ ตามมาเหลือแค่คะแนนเดียว
ครับ
บอลต่อไปก็ต้อง เป็นบอลในเกมรับนี่ก็ต้อง ปิดเกมรุกของทีมเจ้าถิ่นให้ได้นะครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมรับนะครับของอาจารย์จรัญจะจะแก้ยังไงครับ
ครับ
นะครับ เสร็จขึ้นมาโอ้โห เอาไม่อยู่จริงครับ
ครับ
เพราะว่าเกมลุกของ นครราชสีมาเนี่ยน่ากลัวมาก
ใช่ครับ ปกติถ้ารับบอลแรกดีๆนี่มีเซต ปล่อยบอลสองให้กับมือตีนี่ได้หลายคนทีเดียวครับสำหรับนครราชสีมา ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ครับ
จรัสพรเสิร์ฟครับ ขึ้นมาตีแต่ว่ายังรองทันครับยุพาเซตมาอีกครั้งหนึ่งตีเอาตีออกไปเองครับช้าครับอนงพรพรหมรัตน์ทำเสียไปเอง โอ้โหแล้วทำเสียคะแนนแบบ
ครับ
<laughs> กลายเป็น set point ไปเลยครับสาม set point ครับ จรัสพรเสิร์ฟต่อ เซตมาลึกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับในเซตที่สองที่นครราชสีมานั้นชนะไปนะครับทำให้นครราชสีมานำอยุธยา ATCC สองต่อศูนย์ เซตครับ
ครับ ช่วงแรกในทางอยุธยาก็ ทำเกมได้ดีพอสมควรนะครับโดยเฉพาะกลางเซตที่ก็พยายามไล่คะแนนขึ้นมาครับแต่ช่วงท้ายนี่ ทางนครราชสีมาเจ้าถิ่นนี่ก็เล่นได้ความแน่นอน ที่ทางอยุธยาก็ดูจะแผ่วๆไปครับแล้วก็ทำให้ช่วงท้ายเจ้าถิ่นนครราชสีมา เบียดชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับก็พักกันสักครู่หนึ่งกันเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับเซตที่สามครับ